สวัสดีครับ น้องทั้งคู่ครับคู่เอกช่อง True for You มวยวันศุกร์นะครับ มุมแดงแนะนำตัวก่อนครับ
สวัสดีครับ ผมสมิงเดช น.อนุวัฒน์ยิมครับ
ครับ ส่วนน้ำเงิน
คมปฏัก ออยะครับ
อ่า คู่นี้นี่เป็นการป้องกันตำแหน่งแชมป์ในรุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวทช่อง True for You ด้วยของสมิงเดชเราป้องกันแชมป์กี่ครั้งละ
ครั้งแรกครับ
อ๋อครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยได้แชมป์จาก
ครับ
คนนี้ปะก็ชิงว่างวันนั้น
ใช่ครับ ชิงว่าง
ชิงตำแหน่งแชมป์ที่ว่างชนะคมปฏัก
ครับ
แล้วก็ไม่เคยป้องกันที่ไหนเลย
ยังไม่เคยครับ
สามไฟต์หลังของสมิงเดชเป็นไงบ้าง
ก็มีชนะคมปฏักแล้วก็แพ้นาบิวแล้วก็แพ้แพ้ช่อฟ้า
แพ้ช่อฟ้า ครับสามไฟต์หลังก็ชนะหนึ่งแพ้สองแต่แพ้ของโหดเลยนะ
ครับ
แพ้ช่อฟ้ากับนาบิวนะและการเตรียมตัวน้องชายเป็นไง
ครับ ก็ดีครับ
ซ้อมกี่วัน
เดือนกว่าเนี่ย
เดือนโอ้ยมันซ้อมนานจังอะ
มันรอรายการด้วยซ้อมรอรายการเลย
เออซ้อมรายการอยู่แล้ว ซ้อมนอนวัดยิมตอนนี้ใครปล้ำบ้าง นักมวยที่ปล้ำในค่าย
ก็มี มวยห้าสิบหกสิบโลเทรนเนอร์ก็ช่วยปั๊มเลย
อ่า อ่า แต่อาจจะไม่ค่อยคุ้นแฟนมวยนะ แต่ก็มีตัวใหญ่เหมือนกันนะครับ
ครับ
ไฟต์ล่าสุดที่เราเจอเขามา เราชนะเขามาชนะด้วยลูกอะไร
ก็เขาพลาดด้วยครับพลาดโดน
ไปโดนอะไรเหรอศอกเหรอ
โดนเตะปลายคางก่อนครับ
อ๋อโดนเตะไปลายคางแล้วก็คุมชนะไป ส่วนไฟต์แรกเนี่ย เราเคยแพ้เขา
เคยแพ้ครับ
เราไปแพ้ลูกไหนอะ
ก็หมดแรงครับ
หมดแรง แต่ไฟต์หลังไม่หมดแรงนะไฟต์ไฟต์สองที่เจอกันนะครับ ร่างกายโอเคไหม
โอเค
น้ำหนักวันนี้ร้อยสามสิบเป็นไง
ก็สบายครับเต็มเลย
เต็มเวท ไม่ลดไม่ปล่อยจนเกินไป
ใช่
นะครับ ไม่มีปัญหาน้ำหนักนี้
ไม่มี
ปีนี้สมิงเดชอายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบสอง
จากจังหวัด
อุดรครับ
ปล่อยปล่อยกี่กิโลกรัม
หกสิบสี่ครับ
อ่าฝากใครมวยหน่อยครับ
ก็ฝากแฟนมวย FC ทุกคนด้วยนะครับ เย็นนี้เต็มที่แน่นอนครับ
ครับ เข็มขัดอยู่เดิมหรือว่าเปลี่ยนเอว
อยู่ที่เดิมครับ
อ่า นี่มั่นใจเลยสมิงเดชเอามาดูผู้ท้าชิงกันบ้าง คมปฏักออัจฉริยะครับ คมปฏักเป็นไงบ้าง ไฟต์นี้การเตรียมตัวทั้งหมดเลยกี่วัน
ก็เกือบสามอาทิตย์ครับ
อ่า ซ้อมอยู่ที่
ค่ายมวยเดชรัตน์ครับ
ครับ อยู่กับอาจารย์สุรเสียงหล่อนะ
ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำบ้าง
ก็ไปปั้มค่ายทีเบมมั่งที่ค่ายมั่ง
อ๋อ เอาทำไมไปปล้ำ TBM อะครับ หรือคู่ซ้อมเยอะ
ก็
คู่ปล้ำเยอะ
ใช่ใช่คุณมีไปปั้มกับมงคลแก้วเพชรธงชัยในตัวใหญ่
อ่า อ๋อ มงคลแก้วสอสมหมายนะ
ช่วย
ก็ซ้อมอยู่ TBM ยิมเหมือนกัน
ครับ
นะครับ ร่างกายก็น่าจะสมบูรณ์เต็มร้อย
ครับ
หลังๆสามไฟต์เป็นไงบ้าง
ก็แพ้สมิงเดชแล้วก็ชนะช่อฟ้าแล้วก็ชนะก้องธรณี
โอ้ยฟอร์มกลับกันเลย พอเขาชนะเราเขาแพ้สองไฟต์เราพอแพ้เขาเราชนะสองไฟต์ล่าสุดชนะใครนะก้องธรณีปะ
ใช่ครับ
น้ำหนักเท่าไหร่วันนั้น
ร้อยสามเอ็ด
อ๋อวันนั้นร้อยสามเอ็ด
ครับ
น้ำหนักนี้ก็แสดงว่าโอเค
โอเคครับสามสามเอ็ด
ร้อยสามสิบ ก็ไม่ได้ลดเลยนะวันนี้มาเท่าไหร่เหยียบตาชั่งแรก
ก็มากาดขีด
ร้อยยี่สิบเก้าจุดเก้าป่ะโอ้สบายสบายอ๋อจุดหกร้อยเก้าจุดหกก็ขาดไปศูนย์จุดสี่
ขีดสอง ครับ
นะครับ ร่างกายอะไรน่าจะสมบูรณ์
สมบูรณ์
เราเคยเป็นแชมป์อะไรมาบ้างไหม
มีเมื่อก่อนแชมป์มวยรอบซีพี
ครับสมัยก่อนเป็น
ของที่นี่ แต่ก็ไม่
แหลมคมใช่ไหม
ไม่เคยได้ก็ได้ชิง
แล้วไม่เคยชิงเลยแล้วมาชิงอีกครั้งก็ครั้งกับเขา
ครับ ใช่ครับแล้วก็
อ่านะครับ มีอาชีพล่วงหน้า
แสนหนึ่ง
โอ้แสนหนึ่งเลย ถ้าได้แชมป์แสนหนึ่งเลยนะ ปีนี้น้องชายอายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบสาม
จากจังหวัด
สงขลา
ไปปล่อยก่อนคุมกี่กิโลกรัม
ประมาณเกือบหกสิบสาม
อ่ะพูดอะไรกับพี่น้องแฟนมวยชาวสงขลาแล้วก็ภาคใต้หน่อยครับ
ก็ ฝากพี่น้องชาวสงขลาแล้วก็ปักษ์ใต้ครับ วันนี้จะเอาแชมป์มาได้ครับ
ครับอ่ะไฟต์นี้ไฟต์สามนะ
ครับ
ขอบคุณครับ